ได้ยังเนี่ย ไล่กบบ่ มาตุน <laughs> ลงมานำตลอด ไป บ่มีหยัง ทักทาย ทักทายยามแลงเด้อพี่น้องเอ้ย ลงมาท่งไฮ่ท่งนาก่อน มาเมี้ยนมัดแยงก่อน หลังจากฝนเซาตกก็เบิดน้ำ เบิดน้ำไหลเลยนี่ เออ แยงคือขึ้นมาสิเนาะ มาเนี่ย มีคนยามแยงแล้ว เพิ่นยามก่อนแหละอันนี้ ก็บ่ได้แล้ว โอ้ เพิ่นดึงแยงขึ้นมาเบิดเลย เนี่ย นี่แต่กะปู กะปูหอย น้องเอ้ย ปลาซิวน้ำโตนี่แหละ นะ โอ้ย พอดีเฮ็ด พอดีขึ้นขี้คร้านอันกู้แยงไว้ นี่ปลาซิว น้ำไหลจอกๆ นี่แหละ นี่แหละ มีแต่หอย ปลาซิวเด็กน้อย ฝนเซาตกแล้วก็เบิดน้ำบาดนี้ ก็ยังหลายอยู่ดอก ให้สิต้านเมี้ยนแช่ข้าวก่อน อันนี้สิกู้แยงเมี้ยนก่อน พุ้นแหละ ยังสิไปยามมันท่อ แล้วก็ไปเมี้ยนมัดแยง ลงไฮ่นาลีนี่ ข้าวมันทันออก เลยสิเก็บน้ำเมี้ยนออก บ่หลาย มาเก็บแยงเมี้ยนก่อนพี่น้องเอ้ย มื้อนี้บ่ได้ มันมีแต่อันกุ้งฝอยกับอันปลาซิวน้อยเนาะ เลยบ่ได้เอา มันก็สิต้านน้ำเมี้ยนไว้แช่ข้าวก่อน ตอนแลงพี่น้อง บรรยากาศก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนี่นะ คือสิตกแน่บ่ตกแน่เนาะ ฮ้องหึ่งๆ อยู่ เรียบร้อย ไป ไปลีต่อ โอ้ หญ้าหลายดีพี่น้อง พุ้นน่ะ บ่ได้มาเกี่ยวเนาะทางนี้ คนก็บ่ได้มาเกี่ยวหญ้า เก็บเอา ค่อยค่ำแล้ว ไปหาเบิ่งแยงก่อน พอปิดน้ำก็ปิดไว้ ย่านว่าฝนบ่ตก ย่านฝนปะ ไป ย่างน้อย มานำคู่บาท เอ้า ย่างไปเลย เบิ่ง เขาบ่ย่างเลย สิย่างก่อนนี่ โอ้ หกแล้ว <laughs> หมุนปลา ไปหาเมี่ยนมัดแยงก่อน คำฝนบ่ตกแล้วก็เอาขึ้นเมี่ยน เดี๋ยวหมาสิกัด เดี๋ยวฝนตกอะมันลงเองมัน มีแต่มายามปลาเท่านั้น เสียงน้ำยังจวดๆ อยู่ จักสิเอาขึ้นได้หรือบ่เลยพี่น้องเอ้ย กบก็หลายหลายเนาะ เอาย่างไปตามคันแบบนี้ก็โตนน้ำปัวเปียปัวเปียอยู่ในกบก็ น้ำยังหลายอยู่นี่ สิเอากักน้ำไว้แช่ข้าวก่อน ไว้กักน้ำไว้กินปลายามหนาว ปลาทันได้ลงคัก ลงทันได้เบิดดอก ยังเห็นนำไฮ่นาอยู่ มาเบิ่งแยงก่อน นี่ แยงตัวนี้ แยงตัวนี้ส่วนหลายสิมีกุ้งฝอยปลาดุกแหลว หลายอยู่ นี่แยงกะกู้เรียบร้อย ลงไปยามมันก่อน ยามแล้วจั่งสิมาปิดน้ำเมี่ยนบาดนี้ เอาน้ำเมี่ยนใส่ข้าว โอ้ย บังกล้องนะ ถังก็ลงไว้ก่อน ได้บ่ได้ก็กะเกียมเมี่ยนเลย มายามตอนแลงเช้านี่ก็ได้ปลารด ปลาเตอะ อันงูตายมาค้างไว้นี่เนาะ บ่ลงมันก็เน่าแล้ว ไหลน้ำไปให้ปลากิน งูตาย ส่องก่อน มีบ่ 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 ถ้าบ่มีเดี๋ยวสิปิดน้ำไฮ่นาข่อยไว้ได้บัด บ่ได้ปานใดเด้ กับปูกับปลานี่ มันยังมีกินอยู่ ถ้าว่าบ่มีกินแล้วเฮามาเปิดท่อตัวนี้ พอได้กินโลด นี่เห็นไหม ปลารด ปลารดแล้วพี่น้องเอ้ย ส่ำว่าเฮาขังเมี่ยนนะ ปลานำไฮ่นาเฮานี่ ถ้าเฮามีกินอยู่เฮาก็ปิดเมี่ยนก่อน ปิดน้ำแหละ ปิดน้ำบ่ให้มันไหลออกจากไฮ่นา เวลาอันที่ว่าเฮาเบิดปลากิน เฮาก็มาเปิดบาดนี้ โอ้ ปลารด พอได้ปิ้งได้หมกอยู่ได้ แต่ละคาบ แต่ว่าตอนนี้ก็สิปิดเอาน้ำนี่ก่อน เอาปลาไว้ บัดมันเบิดกินนะ เฮาหาบ่ได้นะ มันเบิดกินแล้วก็เฮาก็มาเปิดน้ำออกจากท่อ มันก็ไหลลงห้วย ลงท่อแบบนี้ ไหลลงแบบนี้ ปลามันก็ลงมานี่ เฮาก็เอามือกินบาดนี้ อยู่บ้านนอกบ้านนาเฮาหาอยู่หากินก็บ่ยากพี่น้องเอ้ย บ่อึดบ่อยากปานใดเนาะ ฤดูนี่นะ ฤดูหญ้าฟ้า ฤดูฝน ฤดูมีน้ำ ของอยู่ของกินมันก็ต้องอยู่กับน้ำ อยู่กับนี่อยู่แล้ว ของกินเราก็ต้องมาเปิดน้ำลง ก็มีกินแล้ว นี่นะ ปลารด กะปู หอย เป็นแนวกินเบิดนี่ ตอนเช้ากุ้ง ตอนเช้ากุ้งสิลง แต่ตอนแลงแบบนี้นั่น มีก็ส่วนน้อย แต่ตอนเช้านี่ โอ้ย หลาย เอาหอยออกก่อน หอยบ่ได้เอาเนาะช่วงนี้ งดกินหอย งดกินหอย ปูเอาอยู่ ปูเมือให้ลูกสาว หอย งดก่อน ช่วงนี้กินปลา ช่วงนี้กินปลา งดหอยกินปลาช่วงนี้ ถ้าคิดอยากจะลงมาเอา คิดอยากหอยเด้ ลงมาเอาหอย ปลารด เขียวหนึ่งก็ได้หลายเติบ นี่สิกักน้ำเมี้ยน บ่ให้มันออกบาดนี้ ถ้าพุ้นแหละ คิดอยาก บ่มีแนวกินอีกพุ้นแหละ จั่งสิลงมาเปิดเอาน้ำไฮ่นาบัด กักน้ำก่อนพี่น้องเอ้ย บกแล้วน้ำครับผม มีแต่เตรียมมาเอาน้ำเมี้ยน กักน้ำเมี้ยน ไว้กินปลาหนาวบาดนี้ ถ้าฝนตกอีกเอ้ย โอ้ย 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 ปลูกเมี้ยนก่อนพี่น้องเอ้ย โอ้ย มีแต่ใบไม้อันนี้ นี่แหละสาเหตุที่ว่าบ่อยากเอาอันปูปลานะ มันลงกับใบไม้แบบนี้ มันหลาย บ่อยากเอา ใบไม้หลายกว่า ขาดเลือก ใบไม้มันยังกระจาย มันจะเก็บขึ้นเมี้ยนก่อนบัดนี้ มันแห้ง โอ้ย หลายคัก จักขี้ดินจักหยังเลย โอ้ มีปลา โอ้ พี่น้อง โอ้ โอ้ ปลาบ่ แม่นอีหลี เออ น้ำบกแล้วก็มีปลาอยู่ เฮ้ย ดิ้นปั๊วปั๊ว แม่นบ่ล่ะ คือเสียงดิ้นปั๊วปั๊ว เสียงดิ้นหยังซั่น เสียงหยัง เสียงน้ำมันซื่อบ่ หรือว่าลงพี้บ่ บ่เห็นวะ เอ้ย เสียงหยังซะ เสียงปวกปวก คือสิเป็นเสียงปลาแต่แล้ว เสียงปลาคือบ่เห็น มันเห็นมันอยู่นี่ โอ้ เฮ็ด เฮ้ย บ่มี ก็แม่นดี ปลาค่อ ปลาค่อพี่น้องเอ้ย บ่ใหญ่ปานใด นี่ปลาค่อพอดีงาม สองโตบ่ น้ำบกเคาะแห้งแล้ว ใส่ถังก่อน ใส่นี่เลย เอาไว้แบบนี้เลย กายเมี้ยน เวลาฝนตกกลางคืน กลางค่ำกลางคืน เฮาบ่ได้ลงมาใส่แบบโต่ง ถ้าว่าโต่งนี่เนาะ มันเป็นโต่งที่ว่าลุงใหญ่เคยเฮ็ดแต่เก่า ถ้าฝนตกมานี่ น้ำมากบ่ เฮาก็ลงมาใส่เอา น้ำมาเฮาก็บ่ฮู้เวลามันมานะ เบิ่ง ไป นี่ นี่เด้ ปลาค่อ ปลาค่อ ปลาค่อน้อย ปลาค่อพอดีป่น พอดีป่น อู้ ตัวเดียวบ่ ปูหรือบ่ เด้ ตัวนี้ สองโต สองโต คู่หนึ่ง ดีนะ น้ำบกยังมีอยู่ให้สามโต นี่ โอ้ ตัวนี้ใหญ่เติบเฮ้ย นี่ ตัวนี้ใหญ่เติบ สามโต เออ จบ นี่ น้ำบกก็ยังได้สามโต ล้างเมี้ยน รักษาไว้ จะได้กินนานๆ เฮ็ดปะเฮ็ดปล่อยบ่ได้ น้ำบกแหละมาเอาเมี้ยน คำหมาบ่กัดก็แม่นกะปู โอ้ หว่างหนึ่งหันลุงใหญ่ไข้เนาะ 4 มื้อ บ่ได้ลงมาใกล้ โอ้เด้ กะปูกัดจนขาดเบิด ได้มันลงมาหยิบมาตาบใหม่ นั่นแหละ ถ้าเฮาบ่เอาใจใส่ดูแล บ่ว่ามันหยังเนาะ มันหยังก็อยู่นำเฮาบ่เฮิง คือกัน เอ้ย เบิดแล้วบ่ เบิดแล้ว เก็บ เด็ดเด็ดมันแห้ง ไป กลับบ้านกลับซองเฮากลับบ้าน ฝนตกจั่งมาใหม่ คือว่าแหละ มื้ออื่นนี่ก็ถ้าฝนบ่ตก ก็สิลงมาหาอันอัดน้ำไว้ น้ำน้ำลี อัดไว้ นี่ นั่นเด้ มาตอนแลงก็แล้วคาบหนึ่ง พี่น้องเอ้ยนี่ ทั้งปลาค่อ ทั้งปลาลดเนาะ ลงมานี่แม่นได้แล้วนะ ไป เก็บแยงเมือ โอ้ย แบกแยงเมือบาดนี่ เก็บรักษาไว้อีกบัดหน้า กลับบ้านกลับซองนำกันพี่น้องเอ้ย มานำกันกลับนำกัน มื้ออื่นเลยสิลงมาหาต้านน้ำต้านหยังไว้ ถ้าฝนบ่ตกเพิ่ม ถ้าฝนนั้นตกเพิ่มก็ได้กินปลาต่ออีก ตอนนี้มันยังอัดบ่ได้ เพราะว่าน้ำยังหลายอยู่ เสียดายมันบ่มีดินพี่น้องเอ้ย มันเบิดแล้วเนาะ ดินป้านก็มีนี่ มาจี้มาแถวคันนานี่ เลาะ เลาะ เลาะคันนาแถวนี้แหละ มาจี้มาดินคันนานี่ มันบ่มีดินยามนี่ ยามแล้งนะยังพอได้อยู่ เอานะแถวไฮ่นานี่ คันยามมันเกี่ยวข้าวแล้ว ยามนี้มันบ่มีดินก็เลย ป้านน้ำบ่อยู่ ป้านต้านไว้พอแต่หน่อยหนึ่ง ป้านบ่ได้เต็มที่ โอ้ย กลับบ้าน กลับบ้านกลับซองพี่น้อง จักแบกหยังแบกยาเนี่ย <laughs> แบกแยงเมือเมี้ยนก่อน บรรยากาศยามแลงๆ บรรยากาศมื้อนี้บ่มีแดดพี่น้องเอ้ย เบิดมื้อเลยมื้อนี้ บ่มีแดด หาบเอา หาบถังคูแยง วันนี้บ่มีแดดมื้อนี้นะ ฟ้าครึ้มเบิดมื้อเว็นเนาะ ฟ้าครึ้มแบบกรอบนอนนะ โอ้ย พุ่นนะ กล้องก็ได้ ดีกรอบนอนเลย บรรยากาศแบบนี้นะ กลับบ้านกลับซองพี่น้องเอ้ย มานำกันกลับนำกันมื้อนี้เนาะ บรรยากาศกัน โอ้ มืดแล้ว สิมืดแล้ว มืดไวแท้ๆ ได้ ตัวนี้ก็ตัวน้อยตีโป่ง เมือนำก็บ่ทันนี่ ก็บ่ไกลปานใดดอก ก็พอประมาณนี้แหละเด้อพี่น้องเนาะ อยู่ดีมีแฮงเบิดสุผู้สุคน ขอให้สุขภาพเข้มแข็ง สบายดี สบายดีพี่น้อง พบพ้อกันอีกคลิปหน้าพี่น้องเอ้ยเนาะ ลุงใหญ่ก็บ่ได้ไปทางใด มีแต่ถ่ายอยู่ท่งไฮ่ท่งนานี่แหละพี่น้องเอ้ย ถ่ายเฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน เลาะน้ำไฮ่น้ำนา หาปูหาปลาไปเนาะ บ่มีประโยชน์ปานใดพี่น้องเอ้ย แต่ว่าผู้มักแบบสายธรรมชาติเนาะ ก็ยินดีต้อนรับ สบายดี สบายดีพี่น้อง